เครื่อง Morpheus เนี่ยเป็นเครื่องที่ได้มาตรฐานโลกทำให้ผิวที่ดูย่นและก็หย่อนคล้อยเนี่ยสามารถมาตึงตัวรวมถึงยกกระชับใบหน้า ความเจ็บน้อยมากเลย คือผมสามารถทนได้ ซึ่งถ้าผมทนได้คนอื่นน่าจะสบายๆ เราสามารถทำได้ในคนอายุน้อยๆได้เลย
คุณหมอดนัยคะ วันนี้ปลายฟ้าจะมาขอความรู้เรื่องของ Morpheus นะคะ
ครับผม
Morpheus คืออะไรเหรอคะคุณหมอ
เครื่อง Morpheus เนี่ยเป็นเทคโนโลยีของ อาร์ เอฟ นะครับ อาร์ เอฟ ย่อมาจาก Radio Frequency นะครับ ก็คือเป็นคลื่นความถี่วิทยุนะครับ ซึ่งเครื่อง อาร์ เอฟ เนี่ยจะกำเนิดความร้อนนะครับ ก็จะทำให้เนื้อเยื่อเนี่ยถูกกระทำทำให้คอลลาเจนเนี่ยมีการแตกสายและสร้างขึ้นใหม่ ก็จะเป็นการกระตุ้นคอลลาเจนนะครับ
สามารถช่วยเรื่องอะไรได้บ้างคะ
เทคโนโลยีของ อาร์ เอฟ ในเครื่องของ Morpheus เนี่ยนะครับ หรือ Morpheus แปด เนี่ยนะครับ ก็คือการปล่อยพลังงาน อาร์ เอฟ จากเครื่องเนี่ยจะปล่อยผ่านตัวเข็มตัวพินนะครับ ตัวพินที่ถูกโค้ดด้วยทองนะครับ เป็น gold coat เน้นตำแหน่งของการปล่อยของพลังงานจะปล่อยที่ทิปของเข็ม เสร็จแล้วพลังงานเนี่ยก็จะถูกส่งผ่านมาหาหาขั้วบริเวณตัวปลายหัวนะครับ ที่สัมผัส ก็จะทำให้เนื้อเยื่อของเราเนี่ยได้รับพลังงานสูงบริเวณด้านล่างนะครับ ซึ่งทำให้เกิดการซ่อมสร้างคอลลาเจนใหม่ และทำให้เกิดการหดรั้ง และก็มีการกระชับตัวได้ อีกข้อวิเศษข้อหนึ่งของการปล่อยพลังงานของหัวตัวของ Morpheus เนี่ยนะครับ ตัวหัวก็คือตัวปลายเข็มเนี่ยสามารถ adjust ปรับความลึกได้หลายระดับนะครับ ตั้งแต่ หนึ่งมิลลิเมตรนะซึ่งจะ target อยู่ในชั้นของผิวนะครับ ซึ่งจะทำให้คนไข้ที่มีปัญหาเรื่องผิวมัน ผิวมีริ้วรอยเล็กๆ หรือว่าแม้กระทั่งหลุมสิวเนี่ยดีขึ้นนะครับ เราสามารถปรับขึ้นมาชั้น สอง มิล สาม มิล ซึ่งสามารถยิงในชั้นของหนังแท้ ทำให้หนังแท้มีการซ่อมสร้างใหม่ ผิวที่ดูอ่อนนุ่มเนี่ยนะครับ ก็จะสามารถตึงตัวขึ้นได้นะครับ ที่สำคัญตัวหัวเนี่ยสามารถปรับลงไปลึกถึงชั้น สาม และ สี่ มิลลิเมตรได้ ซึ่งตำแหน่งนั้นเนี่ยเราสามารถไปโฟกัสในชั้นของกล้ามเนื้อใบหน้าคือ สแมส ก็ทำให้ใบหน้าเนี่ยมีการยกกระชับได้ด้วยงั้นเหมือนกับเครื่อง Morpheus อาจจะทำได้ถึง ทู in วัน คือทำให้ผิวที่ดูย่นและก็หย่อนคล้อยเนี่ยสามารถมาตึงตัวรวมถึงยกกระชับใบหน้า โดยการปล่อยพลังงานไปที่ชั้นของ สแมส ได้ครับ
อืม เหมาะกับคนวัยไหนและผิวแบบไหนดีคะ
ก็จริงๆ Morpheus ถ้าเราทำในเชิงป้องกัน เราสามารถทำได้ในคนอายุน้อยๆได้เลยนะครับ ยี่สิบ กว่า จนไปถึงอายุมากๆที่เริ่มมีการหย่อนคล้อยของผิวนะครับ ห้าสิบ กว่า หกสิบ กว่า อาจจะถึง เจ็ดสิบ กว่าได้เลย เพราะเราก็จะเน้น target ไปที่เรื่องของผิวที่มีการหย่อนคล้อยและหย่อนยานลงนะครับ
การทำ Ulthera กับ Morpheus ควบคู่กันนี่มีผลดีเป็นยังไงบ้างคะ
ที่จริงการทำสองเทคโนโลยีนี้ด้วยกันในคนไข้หนึ่งคนเนี่ยก็ได้ประโยชน์ถือว่าได้ประโยชน์สูงสุดขึ้นนะครับสำหรับคน ก็ เรียกว่าสองตัวนี้สามารถทำงานได้สอดคล้องกันแต่ไม่ควรทำในเวลาเดียวกัน
อืม
หากทำ Ultherapy ไปแล้วเราน่าจะแบ่งช่วงเวลา ให้มาทำ Morpheus อาจจะห่างไปสัก สามถึงหก เดือน แล้วก็มาทำน่าจะดีกว่า
แล้วต่อไปนะคะ การทำ Morpheus นี่เจ็บไหมคะคุณหมอ
อ่าจริงๆพอเราพูดถึงว่าการปล่อยพลังงานของเครื่อง Morpheus แปดเนี่ยปล่อยผ่านปลายเข็มใช่ไหมครับ คนเราจะรู้สึกเจ็บภายใต้เหมือนโปรโตคอลที่เรากำหนดขึ้นมาเอง คือผมเกี่ยวข้องกับการเรียนการสอนเยอะด้วย แล้วผมก็เลยช่วยเขาคิดโปรโตคอลขึ้นมาแล้วลองใช้กับตัวเอง ปรากฏว่าความเจ็บน้อยมากเลย แล้วก็เวลาบอกเราเจอเข็ม เราจะกลัวเรื่องหน้าแดง เรื่องการอักเสบของผิวเนาะทำให้แบบทำงานไม่ได้อะไรเงี้ย ขั้นตอนการดูแลหลังการทำมีความสำคัญมาก
ต่อไปมาถามเรื่องราคากันดีกว่าคุณหมอคะ
ครับผม
ราคาแอบแรงไหมคะ
จริงๆ เครื่อง Morpheus เนี่ยเป็นเครื่องที่ได้มาตรฐานโลกและตอนนี้มีชื่อเสียงโด่งดังมาก โดยเฉพาะในสหรัฐอเมริกานะครับ เพราะว่าจริงๆ ได้รับการโปรโมทผ่านโซเชียลมีเดียด้วยเซเลบริตี้ระดับโลกนะครับ คือคิมคาเดเชียนนะครับ ก็ทำให้ตัวเนี้ยได้มีการพูดถึงกันเยอะขึ้น ราคาผมถือว่าเป็นราคาที่เขาเรียก affordable ไม่ได้สูงนะครับ แต่คราวนี้การทำเครื่องพวกนี้จำเป็นจริงๆ จะต้องมี addition treatment อย่างของผมก็จะมีขั้นตอนต่างๆ หลังการทำเพื่อให้คนไข้เนี่ยไม่มี downtime หรือมี downtime น้อยที่สุดเพื่อให้กลับไปทำงานได้ปกติในวันรุ่งขึ้นเลยนะครับ
เครื่อง Morpheus ค่ะ สามารถทำส่วนไหนของร่างกายได้บ้างคะ
จริงๆ โจทย์ของ Morpheus ที่ผมรับเข้ามาทำในเอามาใช้ในคลินิกเนี่ยก็คือจริงๆ สามารถแก้ปัญหาเรื่องผิวที่ค่อนข้างหย่อน อย่างตัวผมเองเวลา แบบมี activity outdoor มากๆ ผิวเวลาโดนแดดมากๆ แล้วก็อายุเนี่ยมันทำให้ผิวเวลาเราจับมันยวบนะครับ การทำ Ulthera เนี่ยมันเป็นการ lifting แต่สำหรับ Morpheus เนี่ยเราสามารถทำได้ทั้งหน้าและผมไล่ลงมาถึงคอ ซึ่งปัญหาเรื่องคอนี่มีปัญหามากเลย เวลาเราเริ่มมีอายุมากขึ้นเนี่ยผิวคอมันจะไม่แข็งแรง แล้วเวลาการทำการทำ Treatment บริเวณคอเนี่ยผลลัพธ์มันไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่ แต่พอได้ตัวนี้เข้าไปทำผมรู้สึกคอมดีขึ้นมากเลย ขอบหน้าเนี่ยชัดขึ้น เนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับ Face and Neck สำหรับเครื่อง Morpheus แปด นะครับสำหรับตัวผมนะ ส่วน indication อื่น ๆ ที่เราใช้ Morpheus แปด เนี่ยเราสามารถใช้ในบริเวณ Body ได้ด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเป็นรุ่นนี้นะครับ ซึ่งเป็นรุ่น Pro เนี่ยเราจะมีหัวต่างหากที่มีมี pin มากขึ้น ตัวหัวเฉพาะหัว Special เนี้ยเราสามารถทำกับส่วนของร่างกายได้ เช่น เคยเห็นไหมครับ บางคนอายุมาก ๆ แล้วบริเวณเหนือเข่าจะมี รอยย่น อ่าเราสามารถแก้รอยย่นตรงเหนือเข่าได้ หรือบางคนผอมๆไม่เหมาะที่จะดูดไขมัน แล้วก็มีความหย่อนคล้อยของผิวด้วย แทนที่จะไปดูดไขมัน เราอาจจะใช้ตัว Morpheus เนี่ยหดรั้งหนังบริเวณต้นแขนนะครับ บริเวณ เวณรักแร้ axilla นะครับ หรือโดยเฉพาะบางคนที่ออกกำลังกายอย่างหนัก แต่หนังเริ่มหย่อนยาน โดยเฉพาะหนังหน้าท้องนะครับ อันนี้แทนที่จะไปตัดนะครับ คือดึงแล้วก็ตัด เราอาจจะใช้ Morpheus เนี่ยกระชับและทำให้ตึงได้ด้วยเหมือนกัน และในเคสสำคัญเลยคือเคสที่กึ่งๆว่าจะดูดไขมันก็ไขมันไม่เยอะ และผิวก็มีการหย่อนคล้อย เวลานั่งแล้วเห็นรอยพับ เคสเหล่านี้ก็เหมาะสมในการใช้ Morpheus แปด เนี่ยนะครับ ในการทำให้ไขมันที่มีความหนาประมาณหนึ่งเนี่ยหายไปได้นะครับ เพราะหัวพิเศษเฉพาะเรื่องของ Body สำหรับ Morpheus Pro เนี่ยนะครับ ก็คือพินที่ยาวถึง เจ็ดมิลลิเมตรนะครับ ซึ่งสามารถเข้าไปสลายไขมันบริเวณนั้นได้เหมือนกันครับ
หลังจากการทำ Morpheus ค่ะ คุณหมอมีคำแนะสำหรับการทำหัตถการเพิ่มไหมคะ
ครับ สำหรับผมนะครับ คนไข้ที่concern เรื่องของคุณภาพผิวที่ดีเนี่ย หลังจากทำ Morpheus แปด ไปแล้วสักประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือน ผมจะแนะนำให้คนไข้ทำโปรแกรมที่เกี่ยวกับการพัฒนาคุณภาพผิว เช่น เพิ่มคุณภาพผิวให้มีความชุ่มชื้น และมีความยืดหยุ่น โดยการฉีดพวก Skin Radiant นะครับ หรืออาจจะเป็น Skin Revive นะครับ หรืออาจจะทำให้ผิวเกิดการ glowing มีลักษณะของขาววาวเงาวาวนะครับ โดยการทำพวก กลุ่มพวก พี ดี อาร์ เอ็น หรือ พี ดี เอ็น นะครับ ซึ่งก็จะเป็นโปรแกรมเฉพาะตัวสำหรับทางคลินิก Dr.Danaiเหมือนกันครับ
อันนี้เป็นส่วนเล็กน้อยของเรื่อง Morpheus นะคะสำหรับสาวๆที่อยากรู้มากกว่านี้นะคะ สามารถคอมเมนต์พูดคุยกับเราได้ค่ะ และถ้าใครอยากจะรู้เรื่องความสวยความงามแบบเจาะลึกมากกว่านี้นะคะ สามารถคอมเมนต์พูดคุยได้ค่ะ เดี๋ยวปลายฟ้าจะรับหน้าที่ในการสอบถามคุณหมอให้ค่ะ